โอเค วันนี้ก็จะมาเล่น speed draw นะ แล้วก็ต้องรอรอรอให้มันเริ่ม ผีเสื้อ โอเควาดเลย ปีกมันเท่ากันอีก โอ้ย อ๋อโอเคแบบนี้แหละ เอาไม่ได้อีก เอาไหมโอเค แล้วก็เติม แล้วก็วาดตัวใหม่ วาดลายหน่อย เติมรายละเอียด เติม detail ด้วยนะ ต้องเติมตรงพื้นหญ้า โอเค แล้วก็ใส่ก้อนเมฆหน่อย ก้อนเมฆมันมืดไปหน่อย แต่ได้อยู่แหละ ได้อยู่เสร็จ หมดเวลาพอดี โอ้ ตามที่เราคิดนะ ไม่มาม่าเด้อ ผีเสื้อตรงไหนเนี่ย เออ นี่ก็ผีเสื้ออยู่ เนี่ยของเราไง เออ ดีดีดี โอเคทุกคน บ๊ายบาย